ไปได้ซิมมาแล้วนะครับ ก็เอาซิมใส่ เข้าไปตรงนี้เลย ถาดซิมมันจะใส่ยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามัน ตอนเรามือล้วงเข้าไปมันจะติดขอบตรงเนี้ย ใส่ยากจริง มันน่าจะหันถาดซิมมาทางนี้ ถาดซิมก็ ใส่ตามสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ ใส่ซิมเข้าไป ให้ดังแกรก จากนั้นก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก รอสักครู่นะครับ กล้องเขาก็จะ
System starting up.
Wait to be configured. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
เขาบอกว่าให้เราทำการตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับ
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
ให้เชื่อมต่อเครือข่าย จากนั้นเราก็ไปที่แอปนะครับ แอปขึ้นมา แอป ICSEE นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
ไปดาวน์โหลดนะครับ ICSEE นะครับแอปนี้ ก็ทำการติดตั้งนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิด ขึ้นมา
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
ตอนเปิดขึ้นมาก็ต้องล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน นะครับ เมื่อล็อกอินแล้วเราก็
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
กดที่เครื่องหมายบวก
Waiting for connection.
เปิด
Please configure the network according to the instruction.
ให้ เปิดบลูทูธเปิดบลูทูธแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนมาที่กล้อง 4G นะครับ กดถัดไป กดถัดไป สแกน QR Code
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
ก็จะได้ซีเรียลนี้มา
Waiting for connection.
ก่อนจะเพิ่มอุปกรณ์นะครับ
Please configure the network according to the instruction.
ให้เราไป ที่ Wi-Fi นะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้นะฮะ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัว MiFi ใส่รหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 รหัส1ถึง0กดเชื่อมต่อ
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปตั้งค่านะครับ
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
ให้เราตั้งค่านะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi ตัวนี้นะครับ มันจะมีกล้อง Wi-Fi กล้อง 4G นะครับ แต่ว่าให้เราเลือกเป็นกล้อง Wi-Fi ตัวนี้นะครับ นั้นกดถัดไป
Waiting for connection.
กดถัดไป
Please configure the network according to the instruction.
นี้ให้เราใส่รหัส Wi-Fi นะครับ รหัส Wi-Fi มันจะเป็น Wi-Fi ที่กล้องตัวนี้ปล่อยสัญญาณออกมานะครับ Wi-Fi ที่กล้องตัวนี้มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เพราะว่า
Waiting for connection.
ในตัวกล้องเนี่ย
Please configure the network according to the instruction.
เขาจะมีการทำงานเป็น2อย่างนะครับ ก็คือว่ามีคล้ายๆว่าเป็นเราเตอร์ 4G ที่บอร์ด เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเราเตอร์ 4G แล้วก็เป็นอุปกรณ์ก็คือกล้อง Wi-Fi ที่บอร์ดตัวนี้นะครับ
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
นะฮะ กล้องตัวนี้มันจะมี2บอร์ดหรือ2อุปกรณ์แยกกันนะครับ เป็นบอร์ด Wi-Fi ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดของกล้องนะครับตัวหนึ่งแล้วก็เป็นบอร์ดของ เราเตอร์ 4G ตัวหนึ่งนะครับ
Waiting for connection.
เขามีอุปกรณ์
Please configure the network according to the instruction.
2 หน้าที่ในตัวเดียวกันนะครับ กล้องรุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ หลังจากเอาซิมใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ
Waiting for connection.
จากนั้นก็ไปที่แอปของกล้องนะ
Please configure the network according to the instruction.
ครับ เพื่อทำให้กล้องรู้จัก 4G Router ในตัวของเขาก่อนนะครับ ก็ใส่รหัส 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 รหัสผ่านคือตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
กด ตกลง ทีนี้เอา QR code นะครับ ไปให้กล้องอ่านนะครับ เราก็เอา QR code ไปไว้ใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้
Connecting. Please wait.
กล้องเขาก็จะพยายามอ่าน QR code ตัวนี้นะครับ
Connect to router successfully.
เราหัน QR code ให้กล้องมันอ่านนะครับ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนWi-Fi ทั่วๆไป กล้อง 4G ทั่วๆไปที่เราใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะออนไลน์อัตโนมัตินะครับ อย่างตัวอย่างอย่างของกล้อง HiView นะครับ หรือกล้องยี่ห้ออื่นๆนะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้ใส่ซิมไปแล้วเขาจะไม่ออนไลน์นะครับ ซิมตัวนี้นะครับทำหน้าที่ เป็นตัว กระจาย Wi-Fi ให้กล้องอีกทีหนึ่งนะครับ กล้องจะต้องมาทำการเชื่อมต่อหรือจับ Wi-Fi ตัวนี้ด้วยนะครับ คล้ายๆว่ากล้องตัวนี้เขามีอุปกรณ์ 2 ตัว ใช้ไฟร่วมกันนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ 2 ตัวนี้เขาทำงานแยกกันนะครับ มีเราเตอร์ 4G อยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีกล้อง Wi-Fi อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เขาทำงานแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ซิมไปแล้วเขาก็จะไม่ทำงานทันทีนะครับ เขาจะไม่ออนไลน์ทันที เราจะต้องมาสั่งงานให้กล้องตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ของเราเตอร์ 4G ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับไปที่แอปอีกทีหนึ่งว่าเขาเชื่อมต่อเสร็จหรือยังนะครับ อันนี้เขาได้ทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เขาให้ตั้งรหัสผ่านกล้องนะครับ ผมก็จะตั้งรหัสนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านกล้องเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใครที่มาสแกน QR code ก็ไม่สามารถเข้าดูกล้องของเราได้นะครับ เพราะติดรหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสเสร็จแล้วกดตกลง ครับ แล้วก็ ตั้งสถานที่นะครับ อันนี้เราตั้งเป็น เอาไปเรียนรู้แล้วกันนะครับ บันทึก พื้นที่จะเก็บข้อมูลนะครับ เราจะให้เขาบันทึกตลอด 24 ชั่วโมงเลยไหม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ เมมเข้าไปนะครับกดถัดไป กดตกลง เปิดการแจ้งเตือนไหม เปิด เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ไปดูว่ากล้องเขาออนไลน์มีภาพหรือยังนะครับ เราไปดู ตอนนี้กล้องก็ออนไลน์แล้วนะครับ มีภาพ ปรากฏแล้ว นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ กล้องที่ได้ณปัจจุบันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าของกล้อง Forsee รุ่นนี้นะครับ body นี้นะครับมีทั้ง2รุ่นด้วยกันนะครับ body เดียวกันเลยครับหน้าตาเดียวกันนะเป็นรุ่นที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวกับรุ่นที่มีบอร์ดเราเตอร์ 4G เข้ามาในกล้องด้วยนะครับ สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi ก็จะถูกหน่อยนะครับ ก็ประมาณหลักพันนะครับ ถ้ามี 4G ใส่ซิมได้นะครับ หรือว่ามีเราเตอร์ 4G มาด้วยก็จะ เพิ่มอีกเท่าตัวเลยนะครับ กล้องตัวนี้เลยนะครับ เป็นกล้องตัวนี้เลยนะครับ อันนี้คือสเปคของกล้อง ตัวนี้นะครับ ให้ดูสเปคตามนี้เลย body นี้มีทั้งแบบรุ่นที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียวกับรุ่นที่ มีเราเตอร์ 4G มาด้วยนะครับ เขาทำงานแยกกันนะครับ มีบอร์ด 2 อันอยู่ในกล้องตัวเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขันน็อตเก็บเข้าไปนะครับ